ท่านสาธุชน ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย ในการบรรยาย เรื่อง ปรมัตถสภาวธรรมเป็นครั้งที่สามนี้ จักได้กล่าว ด้วยเรื่อง ธาตุ ให้ชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้นไป เรื่องที่เกี่ยวกับธาตุ เป็นเรื่องที่ลึกซึ้ง เรียกว่าเป็นเรื่องรากฐานของทุกเรื่อง แต่เราก็ไม่ค่อยจะเข้าใจกันอย่างนั้น จึงไม่ได้สนใจ ดังนั้นจะต้องใช้เวลาหรือความพยายามอย่างมาก ในการที่จะทำให้เข้าใจเรื่องนี้ให้จนได้ มันเป็นเรื่องที่ ชวนเบื่อชวนง่วงนอน สำหรับผู้ที่ไม่อยากจะศึกษาโดยลึกซึ้ง แต่เราก็ไม่มีทางหลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดกันถึงเรื่องนี้ ซึ่งท่านทั้งหลายก็ทราบดีอยู่แล้วว่า ความมุ่งหมายการบรรยาย ประจำวันเสาร์ นี่ ก็ปรารภเหตุส่วนใหญ่ อยู่ที่จะ ทำการศึกษาของพุทธบริษัท ให้ มั่นคง ให้ถึงที่สุด ให้เป็นที่เข้าใจกันอย่างทั่วถึง ที่แล้วมาไม่เรียกว่าเป็นที่เข้าใจกันอย่างทั่วถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องธาตุนี้ นี่เรียกว่าพุทธบริษัท ยังไม่ใช่พุทธบริษัทก็ได้ เพราะไม่ได้รู้จริงตามความหมายของคำว่าพุทธะ พุทธะก็รู้กันอยู่แล้วว่าแปลว่ารู้ เมื่อถามว่าเรื่องอะไรที่จะต้องรู้มันก็มีเป็นลำดับลำดับไปตั้งแต่เรื่องง่ายๆผิวเผิน ที่สุดจนถึงเรื่องที่ลึกที่สุดที่จะทำให้ดับทุกข์ทั้งปวงได้ ที่เรื่องที่จะทำให้ดับทุกข์ ทั้งปวงได้โดยสิ้นเชิงนั่น มันก็คือเรื่องธาตุ โดยตรง แม้ว่าในที่อื่นจะได้กล่าวว่า ทุกข์เกิดมาจากตัณหา จะต้องรู้เรื่องความทุกข์และเหตุให้เกิดทุกข์คือตัณหาและวิธีดับเสียให้ได้ นี่ พึงทราบเถอะว่าในคำพูดเหล่านั้นมันรวมคำว่าธาตุ อยู่พร้อมมูล เพราะว่าจะต้องเล็งถึง อุปาทานขันธ์ทั้งห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือ แต่นั่นแหละคือธาตุ ถ้าจะรู้เพียงว่าปฏิบัติในมรรคมีองค์แปดเป็นอยู่ให้ถูกต้องแล้วก็ไม่เกิดตัณหาไม่เกิดทุกข์อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ไม่ได้ลึกซึ้งถึงที่สุด และบางทีจะไม่เป็นการ ทำให้ง่ายหรือเร็วได้ เราจึงต้อง ศึกษาให้ลึกลงไปถึง ส่วนที่เป็นรากฐาน คือเรื่องสิ่งที่เรียกว่าธาตุ ท่านทั้งหลายที่เป็นผู้สูงอายุแล้วคงจะเคยได้ยินได้ฟัง คนสมัยปู่ย่าตายายยังพูดเรื่องธาตุได้มากกว่าคนสมัยนี้ คือมักจะพลั้งปากออกไปว่ามันเป็นเพียงสักว่าธาตุ ไม่มีอะไรมากไปกว่าธาตุ หรือบางทีก็จะพูดไปทำนองขบขันตลก ไปเสียว่าไม่มีอะไร นอกจากธาตุ มันกระทบกัน มีการกระทบกันระหว่างธาตุนั้นธาตุนี้จึงเกิดคนเราเกิดความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ นี่มันก็ถูกต้อง แต่ว่าพูดไปโดยที่ยังไม่รู้ชัดเจน ส่วนลึกของมันก็มีอยู่ว่า ต้องการให้มองเห็นชัดลงไปว่าไม่มีสิ่งที่ควรเรียกว่าตัวตน มันมีแต่ธาตุ แต่ทีนี้มันมีธาตุบางชนิด ในหลายๆชนิดนั่นมันมีบางชนิดที่รู้สึกได้ เมื่อธาตุนั้นมันกระทบกันเข้ากับธาตุใด ได้เป็นปัจจัย ปรุงแต่งครบถ้วนแล้วมันก็เกิดความรู้สึก อย่างที่เรากำลังรู้สึกอยู่ในใจ มโนธาตุเป็นผู้รู้สึก คิดนึกได้ ในเมื่อได้ ธาตุภายนอกเช่นรูปธาตุเป็นต้นมันก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าเราอย่างนั้นเราอย่างนี้ คนนั้นก็เลยคิดไปว่ามีตัวตนมีตัวกูมีของกูมีเรามีเขาไม่ได้รู้สึกว่าไอ้ความรู้สึกว่าตนว่าเราว่าเขานั่น มันเป็นเพียงปฏิกิริยาของสิ่งที่เรียกว่าธาตุเท่านั้น เมื่อไม่รู้อยู่อย่างนี้ก็ย่อมจะยึดถือส่วนใดส่วนหนึ่ง ของธาตุใดธาตุหนึ่งหรือทั้งทั้งกลุ่มก็ได้ ว่าเป็นตัวเรา มันก็เลยมีความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราก็เกิดความทุกข์ ความทุกข์จึงเกิดมาเพราะการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นเพียงธาตุ เช่นบางทีก็ยึดถือเอาวิญญาณธาตุที่รู้ทางตาทางหูได้นี่ว่าเป็นตัวเราก็มี บางทีก็เอาสัญญา ที่รู้สึกนึกได้จำได้สำคัญมั่นหมายเอาได้ว่าอะไรเป็นอะไรเราเป็นอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเป็นตัวตนก็มี ที่แท้มันก็เป็นเพียงสัญญาธาตุ บางทีเอาความคิดนึกอย่างนั้นอย่างนี้ที่เกิดขึ้นมาใหม่ ว่าเป็นตัวเราก็มีก็เราคิดนึกได้ นี่มันก็เป็นเพียงสังขารธาตุ เนี่ยขอให้เข้าใจเถอะว่าในบรรดาธาตุทั้งหลายซึ่งไม่ใช่ตัวตนนั่น เมื่อมันได้อาศัยซึ่งกันและกันได้เหตุได้ปัจจัยครบถ้วนแล้วมันปรุงเป็นความรู้สึกขึ้นมาได้ว่าตัวฉันตัวเราตัวกู ซึ่งเป็นตัวตนขึ้นมาทีเดียว ถ้ามันไม่ได้เหตุปัจจัยไม่ได้อาศัยธาตุอื่นๆปรุงแต่งแล้วก็ไม่เกิดความรู้สึก อย่างนี้เลย ในการที่จะให้รู้ว่าไอ้สิ่งที่รู้สึกขึ้นมาว่าเป็นตัวตนนั่น มันไม่ใช่ตัวตน นี่เป็นของยากลำบาก เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเรียนเรื่องนี้กันให้มากเป็นพิเศษ อย่างที่เคยบอกให้ฟังว่าสมัยก่อน ซึ่งถือกันเป็นระเบียบธรรมเนียมเคร่งครัด ว่ามาบวชเนี่ยก็มาเรียนเพื่อให้รู้เรื่องธาตุ ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นสักว่าธาตุไม่ใช่ตัวตน เรื่องแรกที่ให้เรียนก็คือเรื่องยถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตังจึงได้ยินกันอยู่ โดยเฉพาะผู้ที่เคยบวชแล้ว เพื่อเพื่อให้รู้ว่าไอ้เรา ที่เรียกว่าตัวเรา ผู้กินอาหารผู้ นุ่งห่มผู้อยู่อาศัยผู้เจ็บไข้รักษาความเจ็บไข้ นี่ก็ดีสิ่งที่เรารับประทานหรือนุ่งห่มใช้สอยอะไรก็ดีล้วนแต่สักว่าธาตุ อย่าได้ถือส่วนใดว่าเป็นตัวเราหรือเป็นของเรา เพื่อว่าจิตอย่าได้ยึดมั่น ถือมั่นว่าเป็นตัวเรา แล้วก็ต้องไม่มีความทุกข์ไม่มีความหนักเพราะไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ก็แปลว่า เมื่อยังไม่ได้เรียนพุทธศาสนาก็ยังไม่รู้เรื่องนี้นั้นเมื่อมาเรียนพุทธศาสนาก็คือมาเรียนให้รู้ว่ามันเป็นสักว่าธาตุ ไม่ใช่ตัวเรา และจะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็จะได้ไม่เป็นทุกข์ ไอ้ไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่มันก็คือความฉลาด อยู่แล้วมันจึงสามารถทำอะไรไปได้ตามที่จิตมันรู้อยู่ว่าจะต้องทำอย่างไร ทีนี้เราก็จะศึกษาเรื่องนี้กันให้ละเอียดยิ่งไปกว่าครั้งที่แล้วมา แม้ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าสนุก หรือว่าจะเป็นเรื่องชวนให้ง่วงนอน มันก็ต้องขอร้องให้ตนศึกษากันต่อไปอีก เพื่อเห็นว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าธาตุไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกที่เป็นตัวเราเป็นตัวเป็นตนเป็นของตนขึ้นมาได้อย่างไรกระทั่งเกิดความทุกข์ แล้วกระทั่งความทุกข์ดับไป ความทุกข์นั้นก็เป็นธาตุ ความดับทุกข์นั้นก็เป็นสักว่าธาตุ ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธาตุ เมื่อ ได้ยินครั้งแรกอาจจะไม่เชื่อว่าไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธาตุ จะมียกเว้นอะไรไว้บางอย่าง แต่เมื่อได้ศึกษา พิจารณาศึกษาไปจนละเอียดถึงที่สุดแล้วก็จะรู้เองทันทีว่ามันไม่มีอะไร ที่จะไม่ใช่ธาตุล้วนแต่เป็นธาตุอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งนั้น คำว่าธาตุหมายถึงอะไรก็เราก็ได้พูดกันโดยละเอียดแล้วในการบรรยายครั้งที่หนึ่งที่สองที่แล้วมา มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ แต่มันต่างกัน ที่จะมาดูคราวเดียวหมด ให้รู้จัก สิ่งที่เรียกว่าธาตุในฐานะเป็นพื้นฐาน ที่จะปรุงเป็นนั่นเป็นนี่ขึ้นมาให้ได้ โดยอาศัยธาตุด้วยกันเอง ฉะนั้นจะเป็นคนขึ้นมาสักคนหนึ่ง อย่างที่ พระบาลี ที่ได้สวดไปแล้วเมื่อตะกี้นี้ ว่าคนนี้ประกอบอยู่ด้วยธาตุหกธาตุ นี่หมายความว่าไอ้สิ่งที่มีชีวิต แล้วก็จะต้องประกอบอยู่ด้วยธาตุหกธาตุ ส่วนที่เป็น โครงร่างนี่ก็เรียกว่าธาตุดินน้ำลมไฟสี่ธาตุ แต่ละอย่างละอย่างเป็นธาตุหนึ่งหนึ่งคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ทีนี้อีกธาตุหนึ่งก็คือ อากาศหรือที่ว่างสำหรับเป็นที่ตั้งที่อาศัยแห่งธาตุเหล่านั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือวิญญาณธาตุนี่คือธาตุใจ ที่จะปรุงกันขึ้นเป็นจิตเป็นใจเป็นความรู้สึกคิดนึกได้ ก่อนแต่ที่ไม่ปรุงอะไรก็เรียกว่าเป็นสักว่าธาตุเป็นสักว่าธาตุใจหรือธาตุจิตหรือธาตุวิญญาณ ยังไม่ได้เหตุไม่ได้ปัจจัยมาปรุงแต่งมันก็ยังรู้สึกคิดนึกไม่ได้ แล้วจะไม่ปรากฏให้เห็นด้วยซ้ำไป นั่นจึงเห็นได้ว่าในคนเราที่ประกอบด้วยธาตุหก คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนี่ มันยังจะต้องอาศัย สัมพันธ์กันแล้วก็ไม่ได้แยกจากกัน ไม่มีส่วนใดของสิ่งที่มีชีวิตที่จะไม่ประกอบอยู่ ด้วยธาตุเหล่านี้ แล้วก็อย่าลืมว่าได้เคย ขอให้สังเกตสนใจเป็นพิเศษว่าคำว่าธาตุดินนั้นไม่ได้หมายเอาดิน ธาตุน้ำก็ไม่ได้หมายเอาน้ำธาตุลมก็ไม่ได้หมาย ธาตุไฟก็ไม่ได้หมายเอาตัวไฟหรือธาตุลมก็ไม่ได้หมายเอาตัวลม แต่หมายถึงคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ต่างกันเช่นธาตุดินมีคุณสมบัติมันกินเนื้อที่ มันยังปรากฏอาการเป็นของแข็ง อย่างเนื้อ หนังกระดูก อะไรเหล่านี้ มีอาการที่กินเนื้อที่เป็นของแข็งรุกเนื้อที่ นี่ก็เลย ยกเอาว่านี่เป็นธาตุดินที่จะเห็นได้โดยง่าย แต่ดูดีว่าในเนื้อหนังเป็นต้นนั่นมันมีทั้งธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมรวมอยู่ด้วย ในธาตุน้ำที่ระบุไปยังเลือดหนองน้ำลายน้ำมูกนี่ก็เหมือนกันมันมีส่วนที่เป็นของเหลว เป็นคุณสมบัติของธาตุน้ำคือเกาะกลุ่มกันสำหรับจะไหลไปได้ดึงกันไปได้ ก็เรียกว่าธาตุน้ำ แต่ว่าในเลือดใน น้ำมูกน้ำลายน้ำเหลืองอะไรที่เป็นธาตุน้ำนี่มันก็ยังมีธาตุดิน แล้วก็ยังมีธาตุไฟคืออุณหภูมิด้วย ทุกธาตุมันจะต้องสัมพันธ์กันอยู่ จนเป็นว่าแต่ละธาตุนี้มันแยกออกได้ แต่แต่ละอย่างละอย่างหรือส่วนประกอบอย่างหนึ่งในในร่างกายคนเรานี่มันต้องประกอบอยู่ด้วยธาตุทั้งสี่นี้ ในลมที่หายใจออกมานี่มันก็ยังมีอุณหภูมิเป็นธาตุไฟ มีวัตถุอนุภาคเล็กๆซึ่งเป็นธาตุดิน แล้วก็มีส่วนที่เป็นน้ำอันละเอียดรวมอยู่ด้วย เพราะนั้นว่ามันไม่มีธาตุใดที่จะอยู่ได้ตามลำพังมันต้องมีอาศัยซึ่งกันและกันเป็นฐานเป็นที่ตั้ง นี่เป็นส่วนโครงสร้างที่เป็นร่างกาย มันต้องมีที่ว่างให้มันอยู่ไม่งั้นมันจะอยู่ได้อย่างไรถ้าไม่มีที่ว่าง ส่วนที่เป็นที่ว่างนั้นก็เรียกว่าธาตุว่างหรืออากาศ ที่มีธาตุอีกอันหนึ่งซึ่งสำคัญมากก็คือธาตุวิญญาณหรือวิญญาณธาตุ ธาตุนี้จะเป็นส่วนจิตใจ แต่เมื่อยังไม่ได้อาศัยปัจจัยที่เหมาะมันก็ ไม่ปรากฏไม่แสดงให้เห็น ที่ในธาตุทั้งหกนี้ยังอาจจะกระจายออกไปได้มาก เช่นวิญญาณธาตุนี้ยังกระจายออกไปได้อีกมากซึ่งเราจะได้พิจารณากันต่อไป แต่เดี๋ยวนี้อยากจะบอกให้ทราบก่อนว่าในหกธาตุนี้ มันเป็นพวก สังขตธาตุ คือธาตุมีปัจจัยปรุงแต่ง แล้วก็ไหลเวียนเปลี่ยนแปลงไปมันจะอยู่ในลักษณะที่มีรูปก็ดีเช่นดินน้ำลมไฟนี่หรือไม่มีรูปก็ดีเช่นวิญญาณหรืออากาศอย่างนี้ มันก็เป็นสังขตธาตุ คือธาตุที่มีอะไรปรุงแต่งส่งเสริม ให้เกิดขึ้นเจริญขึ้นงอกงามไปแล้วก็ปรุงแต่งสิ่งอื่นต่อไปอีกนี่ธาตุทั้งหมดนี้จะกี่สิบธาตุหรือจะแยกไปได้กี่ร้อยธาตุมันก็เป็นสังขตธาตุหมด ที่มีธาตุที่ตรงกันข้ามคือไม่ไม่เป็นอย่างนั้น เรียกว่าอสังขตธาตุ คือเติมตัวอะเข้าไป เราไม่หรือไม่ใช่ก็คือไม่ใช่สังขตธาตุ ธาตุนี้ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยเพราะฉะนั้นจึงไม่ได้มีการเกิดหรือการเปลี่ยน จะถือได้ว่าเป็นของที่มีอยู่ก่อนสิ่งใดก็ยังได้เพราะมันไม่ได้มีการเกิดไม่ได้มีการเปลี่ยน มาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที ส่วนสังขตธาตุทั้งหลายนั้นมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีที่สิ้นสุด นั้นในชั้นแรกนี้เราจะต้องเห็นว่าในบรรดาธาตุทั้งหลายจะมีอยู่จำนวนเท่าไรก็ตาม แยกออกไปได้เป็น สองฝ่ายสองพวกก่อนคือสังขตธาตุ กับอสังขตธาตุ ที่เป็นสังขตธาตุ ที่จะเป็น จะแยกเป็นร่างกายหรือเป็นจิตใจส่วนไหนก็ยังเป็นสังขตธาตุ จะมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ที่ส่วนที่ตรงกันข้าม เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ซึ่งแม้จะ จะเห็นไม่ได้ง่ายๆ หรือบางคนจะไม่เข้าใจว่ามี มันก็ได้มีอยู่โดยแท้คืออสังขตธาตุและบางทีก็เรียกว่านิโรธธาตุ เมื่อเราจะกล่าวสรุปให้มันยังเหลือเพียงสองธาตุมันก็ได้แก่สังขตธาตุคือธาตุที่มีเหตุมีปัจจัยปรุงแต่งอย่างหนึ่ง และอสังขตธาตุธาตุที่ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยปรุงแต่งนี่อย่างหนึ่ง ทีนี้ส่วน ประเภทที่มันมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งนั้นอาจจะแยกออกได้เป็นสองอย่างคือเป็น รูปธาตุ มีรูปปรากฏและอรูปธาตุไม่มีรูปปรากฏ อันนี้คือเป็นนามหรือเป็นจิต ที่ถ้าเราจะดูฝ่ายที่เป็นรูปธาตุ นั่นก็คือธาตุดินน้ำไฟลม นี่เป็นรูปธาตุมีรูปปรากฏ ที่เป็นอรูปธาตุ เช่นวิญญาณธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุ นี่ล้วนแต่เป็นนามหรือเป็นฝ่ายจิตเป็นความรู้สึกคิดนึกของจิตไม่มีรูปร่างปรากฏ ข้อนี้ ได้เคยแนะให้ฟังแล้วว่าบางคนอาจจะไม่เคยได้ยิน ว่ารูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุ สังขารธาตุวิญญาณธาตุอย่างนี้ไม่เคยได้ยิน เพราะเคยได้ยินแต่ว่ารูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ หรือบางทีก็ได้ยินแต่ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณห้าอย่างเฉยๆ นี่ยังไม่เคยได้ยินคำว่าธาตุ นั่นก็ให้ได้ยินหรือได้ฟังได้ทราบไว้ว่า พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสสิ่งทั้งห้านี้ไว้ในฐานะที่ว่าเป็นธาตุ เรียกว่ารูปธาตุ แล้วก็เวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุตามลำดับขันธ์ห้านั่นเอง แต่ทำไมยังไม่เรียกว่าขันธ์ เพราะมันยังไม่ได้ปรุงแต่งกันมากันขึ้นมาเพื่อจะเป็นขันธ์หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมันจึงยังเป็นเพียงธาตุ นั้นธาตุที่พื้นฐานนี่ จะเพื่อเป็นรูปธาตุเพื่อจะปรุงแต่งรูปขันธ์ก็ดี ที่เป็นเวทนาธาตุเพื่อจะปรุงแต่งเวทนาขันธ์ก็ดี ที่เป็นสัญญาธาตุที่จะปรุงแต่งเป็นสัญญาขันธ์ก็ดีที่เป็นสังขารธาตุจะปรุงแต่งเป็นสังขารขันธ์ก็ดี ที่เป็นวิญญาณธาตุจะปรุงแต่งเป็นวิญญาณขันธ์ก็ดีมันก็เป็นสักว่าธาตุได้โอกาสเมื่อไรก็จะปรุงแต่งเป็นขันธ์นั้นๆขึ้นมา แต่ทีนี้มันต้องอาศัย อะไรที่จะเกิดการปรุงแต่งได้ ก็ต้องอาศัยธาตุแรกๆที่จะอยู่เป็นพื้นฐานก่อน ก็คือรูปธาตุ รูปธาตุนี่ มันจะแจกออกไป ตามประเภทหรือตามลักษณะที่มันจะทำหน้าที่ เป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นตาหูจมูกลิ้นกาย ก่อน แล้วมันต้องมีของคู่กันคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ตาเรียกว่าจักขุธาตุ รูปจะเห็นด้วยตาเรียกว่ารูปธาตุ อีกชื่อหนึ่งซึ่งมันพ้องกันกับชื่อรวมของมัน หูเรียกว่าโสตธาตุ เครื่องคู่กับ เสียงซึ่งมันจะได้ยิน ซึ่งเรียกว่าสัทธธาตุธาตุเสียง จมูก นี่เรียกว่า ฆานธาตุ ซึ่งต้องคู่กันกับกลิ่นคือคันธธาตุ ซึ่งเป็นกลิ่น ทีนี้ ลิ้นก็เรียกว่าชิวหาธาตุ ซึ่งจะต้องคู่กันกับรสคือรสธาตุ กายนี่ก็เรียกกายธาตุกายธาตุนี่จะต้องคู่กันกับโผฏฐัพพธาตุที่จะมากระทบกาย ที่ก็ดูทีเดียวหมดว่าตาหูจมูกลิ้นกายนี่คือจักขุธาตุโสตธาตุฆานธาตุชิวหาธาตุกายธาตุ บางคนอาจจะสงสัยว่าตาเป็นธาตุอย่างไร เนี่ยก็ให้ศึกษาต่อไปว่าถ้าถือตามหลักธรรมะนี่แล้วก็ถือว่าเป็นธาตุอันหนึ่ง มันซึ่งมันเป็นรูปธาตุ ก็จริง แต่ไม่ได้หมายถึงไอ้เนื้อก้อนเนื้อของลูกตาหรืออะไรทำนองนั้น หมายถึงธาตุอันหนึ่ง ซึ่งอยู่ในลักษณะที่อาจจะรู้สึกอะไรได้ทางตาหรือทางลูกตา ที่เป็นบาลีใช้คำว่าประสาท ประสาทแปลว่าสิ่งที่มันให้ทำให้รู้สึกได้ นั่นจักษุประสาท สิ่งที่ทำให้รู้สึกทางตาได้นั่นแหละคือจักษุธาตุหรือจักขุธาตุธาตุทางตา ธาตุทางหูก็หมายถึงประสาทที่ทำให้เกิดความรู้สึกได้ทางหู สิ่งนี้มันเป็นรูปแต่ว่าดูไม่เห็นด้วยตาธรรมดา จึงจัดไปจัดว่าไอ้แม้แต่ โสตประสาทนี่ก็ยังสงเคราะห์ไว้ในพวกรูปรูปธรรม นี่จมูก ก็เรียกว่าฆานประสาทสิ่งที่จะ เอ่อใช้คำว่าธาตุดีกว่าธาตุที่ทำให้เกิดความรู้สึกได้ทางจมูก เรียกว่าฆานธาตุหรือธาตุจมูก ลิ้นก็เรียกว่าชิวหาธาตุ ธาตุลิ้น คือประสาท ทางลิ้น ตั้งอยู่ในฐานะเป็นสิ่งพื้นฐานอันหนึ่งเรียกว่าธาตุสำหรับจะเกิดความรู้สึกทางลิ้น ส่วนนี้เรียกว่าชิวหาธาตุ กายนี่ก็ไม่ได้ กายธาตุนี่ก็หมายถึงประสาทที่มีอยู่ทั่วผิวหนังทั่วกายทั่วไปที่จะทำให้เกิดความรู้สึกทางผิวกาย แต่ก็ไม่ได้หมายถึงตัวเนื้อหนังโดยตรงแต่หมายถึงธาตุอันหนึ่งที่จะอาศัยเนื้อหนังนั้นแล้วทำความรู้สึก ตามหน้าที่ของมันได้ที่มันยังไม่อาจจะรู้สึกได้จนกว่าจะมี